รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะได้เวลามาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกันเช่นเคยครับผมอาจารย์หนุ่มพิมพ์ชนกปาลกวงศ์ณอยุธยานี่คือรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery
คุณผู้ชมฮะความแตกต่างกันของไวรัสกับแบคทีเรียมีความแตกต่างกันในตัวมันเองอยู่ครับสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสิ่งสองสิ่งนั่นก็คือไวรัสกับแบคทีเรียนั่นเอง ไวรัสกับแบคทีเรียต่างกันอย่างไรและแน่นอนฮะคุณผู้ชมเรื่องของไวรัสปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะเป็นกระแสที่ใหญ่เหลือเกินในสังคมของเรานั่นก็คือเรื่องของ โคโรนาไวรัสนั่นเอง สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความเชื่อมโยงกันระหว่างแบคทีเรียไวรัส โคโรนาไวรัสโควิด -19 และวิธีการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตเพื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยความเสี่ยงแบบนี้ สัปดาห์นี้จะมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมบ้างติดตามชมในรายการของเราครับ
ทุกวันนี้คนเราจะใช้ชีวิตแบบปกติแบบสงบสุขเห็นคงจะเป็นเรื่องยากแล้วล่ะครับบ้านเมืองของเราตอนนี้มีมากมายหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งเรื่องเศรษฐกิจฝุ่นแม้แต่กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บจนมาตอนนี้ก็คือโรคระบาดจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักโควิด -19 กันแล้วนะครับตั้งแต่คนแก่ยันลูกเด็กเล็กแดงต่างก็ต้องผวากันใช่ครับเจ้าไวรัสที่มีชื่อว่าไวรัสโคโรนาที่เริ่มต้นเมื่อปลายปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้ยังคงเป็นกระแสอยู่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงที่มาของเจ้าโควิด -19 กันว่าแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรกันมันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วมันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้รู้เรื่องแน่นอนครับถ้าไม่มีใครมาช่วยเราอย่างแรกเราคงต้องช่วยเหลือตัวเองกันแล้วล่ะครับกันไว้ดีกว่าแก้แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันแต่ก่อนอื่นไปหาร้านอาหารกันก่อนในช่วง Healthy Wealthy ครับ
สุขภาพดีที่มีรสชาติกับช่วง Healthy Wealthy
ตอนนี้เราอยู่ที่ Treat Cafe and Hangout สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ Treat Cafe เป็นร้านอาหารสไตล์ hangout ตกแต่งแนว Luxury Art เน้นโทนสีไปทางสีเขียว ทองแล้วก็ดำค่ะ ที่ร้านจะแบ่งเป็น 2 โซน กลางวันเป็นแนวคาเฟ่ และมีโซน outdoor ไว้สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศชิลๆ ไว้พบปะเพื่อนฝูงครอบครัว และสามารถจัดอีเวนต์ในรูปแบบต่างๆ ได้ด้วยค่ะ เมนูทางร้านเป็นอาหารไทยฟิวชั่น มีทั้งแบบดั้งเดิมและคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้ถูกปากคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ และพิเศษตรงที่ทางร้านมีฟาร์มไฮโดรโปนิก เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจว่าเราใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัย 100% ค่ะ
วันนี้เมนูแนะนำเป็น smoked salmon เสิร์ฟคู่กับ น้ำจิ้มวาซาบิครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแซลมอนกันแซลมอนที่นำเข้าเป็น smoked salmon จากนอร์เวย์นะครับ เราได้เรื่องของคุณภาพครับ พันกับเป็นผัก ฟิเลครับ อันนี้เป็นผักที่ฟาร์มเราปลูกเองนะครับ ที่ร้านจะมีผักอยู่ข้างหลังร้านนะครับ เราปลูกเองทำให้มั่นใจเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพของผักได้อย่างดีนะครับ ว่าไม่มีสารพิษ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำแซลมอนที่เราพันเรียบร้อยเนี่ยส่งให้กับทางเชฟขันเพื่อแต่งหน้าเสิร์ฟให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนำแซลมอน ขึ้นเพื่อจัดจานนะครับ เสิร์ฟให้กับลูกค้า หลังจากแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการ smoke ให้มันมีกลิ่นของตัวแอปเปิล ได้ทั้งสัมผัสของกลิ่นอาย จากที่เรา smoke นะครับ แล้วก็จะมี รสชาติของตัวแซลมอนเข้าไปนะครับ แล้วเริ่มทำการ smoke กันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ smoked salmon ไม้แอปเปิลวาซาบิซอส dressing นะครับ จากร้าน Treat Cafe
ทีคาเฟ่แอนด์แฮงเอาท์ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองประปาตัดถนนแจ้งวัฒนะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ทีคาเฟ่แอนด์แฮงเอาท์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 020444446 ครับ
แล้วความน่ากลัวของไวรัสเนี่ยมันน่ากลัวกว่าแบคทีเรียยังไงอะครับ
ไวรัสกับแบคทีเรีย เท่าที่เจอไวรัสตัวดียังไม่ค่อยเห็นนะฮะ
โคโรนาไวรัสเนี่ยถ้าติดแล้วมันต้องตายทุกคนเลยไหมอะฮะ
ไม่จำเป็นไว้ก่อนแต่เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยอัตราการตายของโรคโควิด -19 เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs>
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรสกัดราเบน
ช่วงที่ 2 ของรายการ Discovery Health Tips ฮะคุณผู้ชมฮะในช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรสกัดราเบนนั่นเอง คุณผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งที่เป็นกระแสสังคมและถูกหยิบยกมาพูดถึงกันในแทบจะทุกสื่อสังคมออนไลน์เลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องของโคโรนาไวรัสและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ คำถามมีอยู่ว่าทำไมเราถึงหยิบยกเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเซลล์มาพูดถึงกันก็เริ่มต้นจากไอโคโรนาไวรัสหรือไอโควิด -19 นี่แหละ วิทยากรประจำสัปดาห์ของเราในสัปดาห์นี้ฮะคุณหมอจงสวัสดิ์ฮะนายแพทย์จงสวัสดิ์สองเมืองครับสวัสดีครับคุณหมอฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
มาเลยดีกว่า
ครับ
คุณหมอฮะ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นกระแสฮิตมาก
โอเค
จริงๆมันไม่มีใครอยากฮิตหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพูดถึงและผมเชื่อว่า
ครับ
ในทุกสาขาอาชีพในทุกสังคม
ครับผม
ทุกคนให้ความสนใจกับสิ่งนี้มากๆนั่นก็คือเรื่องของโคโรนาไวรัสหรือที่วันนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรนะ
โควิด -19
โควิด -19 นะครับ
ครับ
คำถามมีอยู่ว่า
ครับ
ไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยฮะ
อ่า
ก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นไหมก่อนที่เราจะไปเรื่องโควิดเนี่ย
โอเคเรื่องโรคระบาดใช่ไหมครับ
โรคระบาด
ก็คือในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยผมคิดว่าโรคระบาดน่าจะเคยเจอกันหลายครั้งแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นอีโบลาถ้าเป็นตัวของไวรัสนะครับ
ใช่ ครับ
เป็นเรื่องของซาร์เป็นเรื่องของเมอร์โควีของภาคที่เป็นของแถวตะวันออกกลางพวกนี้มันก็มี ถ้าในประวัติศาสตร์ย้อนหลังเข้าไปในสมัยกรีกนั่นก็คือการละโรคฮะ
การระบาดของโรคเนี่ยมันระบาดได้จากหนึ่งก็คือจากแบคทีเรีย
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
อาครับ
และแบคทีเรียเนี่ยมันก็ถูกควบคุมได้โดยการใช้ยาปฏิชีวนะ
ใช
ซึ่งก็มีการสร้างยาปฏิชีวนะขึ้นมาเรื่อยๆ
่ ครับ
พอไอแบคทีเรียอันเก่าดื้อยาข้าก็สร้างอันใหม่มาก็ว่ากันไปเป็นงูกินหางกันไป
ใช่ ใช่ครับ
แต่ไอสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นคือไวรัส
ไวรัสนี่แหละใช่ครับอา
ให้ความรู้เบื้องต้นกับคุณผู้ชมนิดนึงครับว่าไวรัสคืออะไร
โอเค เอาตอนนี้ไวรัสใช่ไหมครับถามว่ามันคืออะไรมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับที่มันมีโครงสร้างลักษณะเฉพาะของมันที่เราจำแนกแล้วเป็นเรียกว่าไวรัส
ครับ อืม
ก็สรุปเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องอาศัยเซลล์ของคนอื่นๆเพื่อในการดำรงชีวิตของตัวเขาเองนะครับ
อืม อ่า อ๋อโอเคดังนั้นไวรัสจึงแตกต่างกับแบคทีเรียตรงที่ว่าไวรัสอยู่เฉยๆด้วยตัวเองไม่ได้
ครับ เออ ใช่ครับ
ไวรัสเนี่ยต้องอาศัยไปแปะอยู่กับคนอื่นถึงจะอยู่ได้ส่วนไอ้แบคทีเรียเนี่ยอ๋อข้าก็เป็นแบคทีเรียของข้านี่แหละข้าอยู่ของข้า
อะฮะใช่ อาพวกนี้อาฮะ
stand alone ได้ ไวรัสต้องไปเกาะชาวบ้านอยู่อ๋อโอเคแล้วความน่ากลัวของไวรัสเนี่ยมันน่ากลัวกว่าแบคทีเรียยังไงอะครับ
ใช่ ครับผมอืม เออ ไวรัสกับแบคทีเรีย เท่าที่เจอไวรัสตัวดียังไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ่า
มันมีแต่ไวรัสตัวร้าย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าแบคทีเรียตัวดีเราเคยได้ยิน
มี มี
มีใช่ครับ
มีแบคทีเรียตัวที่เป็นกลุ่มคือแบคทีเรียในระบบการย่อยอาหารใช่ไหมครับแบคทีเรียที่อยู่ในระบบการสืบพันธุ์ของคุณสุภาพสตรีที่ช่วยทำหน้าที่รักษาสมดุล
ใช่ใช่ครับ อะฮะ ใช่แลคโตบาซิลลัสต่างๆอา
แล้วก็เป็นพวกแลคโตบาซิลัสอะไรทั้งหลายทั้งปวงไอตัวไม่ดีก็มี
ใช่ครับ
แต่ไวรัสนี่ยังไม่เคยเจอตัวดีเลย
<chuckles> ยังไม่เคยเห็น
มาเจอตัวป่วนทั้งตัวเลย
อาใช่ครับเมื่อตัวล่าสุดที่มาติด
อ่า
top 1เลยนะครับก็คือตัวโควิด
อ่า
-19
อ่า
ถามว่าโควิด -19 เนี่ยชื่อของมันมาจากอันไหน
อ่า
ก็คือโคโรนา
ครับ
ไวรัส Disease 2019
อ๋อ
เขาก็ตัดชื่อมาฮะมันก็เป็นโค แล้วก็ไวรัสก็ VI ใช่ไหมครับแล้วก็ Disease ก็ตัว D ก็ตัดมารวมกันเรียกว่าโควิด -19
อ๋อก็คือโควิด -19 จริงๆมันก็คือคำว่าโคโรนาไวรัส disease แล้วก็ 2019
ครับ โคโรนาไวรัสใช่ ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
นะฮะ
โอเค
เพราะเริ่มแรกที่มันเริ่มระบาดก็คือช่วงปลาย ธันวาใช่ครับ
ครับ
2019
อืม
ที่เมืองจีนก่อนอันดับแรกเลยฮูเป่ยนะครับ
อืม ครับ
อะฮะก็คือคนไข้คนแรกที่เขาเริ่มเจอเนี่ยก็คือมาด้วยการปอดอักเสบครับ
อา
พวกนี้จะมีอาการไข้ไอแล้วก็หายใจหอบเหนื่อย
อ้อ
นะครับเพราะก็คือมีอาการหนักนะครับเป็นเคสหนักมากเขาก็คือตรวจดูแล้วก็ไม่ได้เจอเชื้ออะไรต่างๆที่ก่อให้เกิดโรคเหมือนกับที่เคยผ่านมา
ครับ อ้อ
มันก็เลยต้องมีการตรวจตัว DNA ของตัวไวรัสตัวเนี้ยใหม่
อ้อ
ก็ได้ชื่อมาเป็นอยู่ในกลุ่มของโคโรนาก็คือตัวไวรัสที่มีรูปร่างเหมือนกับมีมงกุฎ เป็นเยื่อหุ้มของตัวมันอยู่
อ๋อ
นะครับ ครับผม
ในสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ครับ
ก็มีไวรัสที่ชื่อโคโรนาไวรัสเหมือนกันแล้วก็
อือฮึ
ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความแตกตื่นเกิดขึ้นว่า
ครับ
อุ๊ย ในสัตว์เลี้ยงมีโคโรนาไวรัสด้วยเดี๋ยวจะสัตว์เลี้ยงจะเอามาติดเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นนู่น
อืม อืมครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นท่านที่มีการวิจัยกันมาเขาพบว่าโคโรนาไวรัสในสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ติดคน
ครับ ครับผม
แต่ล่าสุดเขาบอกว่าในประเทศฮ่องกง
อา อ้าว
ตอนนี้เนี่ยมีการกักกัน
ครับ
สัตว์เลี้ยงละเพราะว่าสัตว์เลี้ยง
ครับ
สามารถแพร่ไวรัสแพร่กระจายไวรัสเนี่ยจากสัตว์เลี้ยงสู่คนได้ด้วย
อะฮะ ครับ อะฮะ
เราได้รู้กันแล้วว่าโคโรนาไวรัสจริงๆมันไม่ได้มีตัวเดียวจริงๆมันมีหลายสายพันธุ์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ทีนี้ไอ้กลุ่มโคโรนาไวรัสหรือกลุ่มของไวรัสประเภทนี้มันเป็นไวรัสที่อยู่ใน
ต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่น
สิ่งมีชีวิตอื่น
ครับ
แล้วทำไมมันถึงจำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นระบบทางเดินหายใจอะครับ
เอออันนี้ตอบยากนะครับแต่ว่าตัวอวัยวะที่มันจะไปเกาะหรือทำลายมากสุดเนี่ยเราเจอที่ปอดมาก
อืม
แต่ถามว่าอวัยวะส่วนอื่นตัวเนี้ยจะไปทำได้ไหมก็ทำได้อย่างเช่นเรื่องของระบบทางเดินอาหาร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางคนเขานอกจากว่ามีไข้มีไอมีน้ำมูกและยังมีอาการท้องเสียได้ด้วย
อืม อ๋อมีอาการท้องเสียได้ด้วย
นะครับ ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปนะคุณผู้ชมนะฉีดยาแรงรอกันตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมจะได้กลับมาดูในช่วงต่อไปนะ
ครับ ครับ
เป็นแล้วต้องตายทุกคนไหมฮะ
ไม่จำเป็นไว้ก่อนแต่เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยอัตราการตายของโรคโควิด -19 เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อก็ต้องมาดูเปรียบเทียบกับการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดอื่นๆ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่
ก่อนจะเข้าช่วงต่อไปคุณหมอเล่าเล่นๆนิดนึงฮะ
ครับ ครับ
ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยการแพร่ระบาดของไวรัสที่ รุนแรงร้ายแรงที่สุดในความคิดเห็นของคุณหมอ
ตายสุดใช่ไหมครับถ้าอัตราการตายสูงสุดจะเป็นเมอร์คูวีฮะตัวเชื้อเมอร์ที่เจอในฝั่งฮะตะวันออกกลางพวกนี้โอกาสการตายอยู่ที่ประมาณ
เมอร์ ครับ
30%
โอ้
ใช่ครับ
100ตาย30เลยนะ
มีโอกาสฮะใช่
โอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานยังครับ
ก็น่าจะก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีนะครับ
อ๋อโอเคไวรัสเมอร์ใช่ไหมฮะอ๋อไวรัสเมอร์นึกออกแล้ว
ใช่ครับใช่ก่อนหน้านั้นก็เป็นไวรัสซา
แล้วก็มาซาร์
ซาก่อนซาแล้วก็มาเมอร์แล้วก็มาโควิด
แล้วซาร์นะครับอัตราการตาย
ซาเนี่ยอัตราการตายอยู่ที่ประมาณสัก 20% ครับ อือฮึ
เมอร์นี่หนักสุด
เมอร์หนักสุดครับ
ทำไมเมอร์ไม่มาฝั่งนี้บ้างอะครับ
สงสัยเขาชอบอากาศร้อนๆร้อนแห้งนะของเราร้อนชื้นนะครับ
อ๋อ อ๋อคือความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมความเหมาะสมของสภาพอากาศนี่เป็นส่วนสำคัญ
อืม สภาพแวดล้อม ใช่ครับ อะฮะ ใช
ไว่รัสแต่ละชนิดเนี่ยมีความชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันใช่ครับ
อีเมอร์เนี่ยอาจจะชอบอะไรร้อนๆแห้งๆใช่ไหมครับส่วนโควิดเนี่ยอาจจะชอบอะไรชื้นๆเย็นๆ
อาเนี่ยๆอาครับ ใช่
ฉะนั้นมันก็จะ มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันเอาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ
ใช่ครับแต่
โคโรนาไวรัส
ครับ
ที่มีชื่อว่าโควิด -19 กันต่อยังมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันต่อในช่วงหน้าฮะสักครู่เดียวฮะ
โอเคตัวอื่นเนี่ยที่ดังๆก็อีโบลาใช่ไหมครับ
อีโบลา
อีโบลาเนี่ย rate การตายก็ค่อนข้างเยอะใกล้เคียงกับตัวของซาร์
อ๋อ
นะครับใกล้เคียงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวโควิดเนี่ยเราพบว่าคนที่ติดเชื้อโอกาสที่จะเกิดการตายอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3% อันต่อมาก็คือน่าจะเป็นโซนอิหร่านละนะครับนะฮะอิตาลี สเปน
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเฮ้ยอิหร่านมันไม่น่าเกี่ยวเพราะอิหร่านมันอยู่ตะวันออกกลาง
นะฮะ ครับ อืม อา
คุณผู้ชมฮะอิหร่านนี่แหละตัวหนาวตัวหนาวเลย
ครับ
ช่วง Health Tips
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Discovery Health Tips กันนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเราพูดกันถึงเรื่องของโคโรนาไวรัสที่มีชื่อว่าโควิด -19 กันไปนะคุณผู้ชมฮะคุณหมอจงสวัสดิ์เล่าให้เราฟังในช่วงนี้เรามาต่อกันต่อช่วงที่ผ่านมาคุณหมอฮะ
ครับ
เราบอกว่า อัตราการตายของไวรัสที่มีการแพร่ระบาดในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย hardcore กว่านี้เมอร์สนี่100ตาย 30ซาร์สนี่100ตาย 20นอกจาก2ตัวแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ครับ 20 โอเคตัวอื่นเนี่ยที่ดังๆก็อีโบลาใช่ไหมครับ
อีโบลา
อีโบลาเนี่ย rate การตายก็ค่อนข้างเยอะใกล้เคียงกับตัวของซาร์
อ๋อ
นะครับใกล้เคียงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวโควิดเนี่ยเราพบว่าคนที่ติดเชื้อโอกาสที่จะเกิดการตายอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3%
3%
อะฮะแต่มันมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่า2-3ตัวที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ครับ
คนอาจจะไม่ได้ติด อีโบลาทั้งหมด
นะอะฮะ
อาจจะไม่ได้ติดอีโบลาทั้งหมดมีคน100คนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดอีโบลาทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
แต่อาจจะติดแค่10 หรือ 20% ของประชากรทั้งหมด
อาใช่ ครับผม
แต่ว่าจำนวนทั้งหมดที่ติดมาเนี่ยอัตราการตายสูง
อัตราสูงถูกต้อง
แต่ว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยโอกาสในการที่จะแพร่กระจาย
ครับ อะฮะ
มันมีเยอะมากอาจจะสามารถติดได้ทั้ง100คนก็ได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ อัตราการตายก็น้อยมาก
ความรุนแรงใช่ ที่รุนแรงน้อยเนี่ยหมายความว่าคนทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มี1อายุเยอะหน่อยนะครับมีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างเช่น
อ่า อ่า
อายุมากกว่า60ขึ้นไป
ครับ
มีโรคประจำตัวประกอบด้วยตัวเบาหวานเป็นต้น
อ่า
หรือมีโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันแปรปรวนนะครับหรือเครียดมากอดหลับอดนอนพักผ่อนไม่เต็มที่พวกนี้จะมีอัตราการตายสูงกว่า3%
อ่า วันนี้เราสามารถเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อกันแบบเรียลไทม์เลย
อืม
ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งก็คือทวีปแอฟริกาเนี่ยมีคนติดน้อยมากนะ
ใช่ช่วงนี้
น้อยมาก
ครับ
แอฟริกาคนติดน้อยมากออสเตรเลียก็น้อย
อะฮะแต่ก็ไม่มี
ก็เริ่มมีแต่ว่าไอ้ที่แบบว่ามากันแฟมๆเลยเนี่ยเอเชียนี่มาโหเต็มข้อเลยเอเชียนี่เต็มข้อยุโรปนี่เต็มข้อ
อาครับ อืม อาครับ ใช่ครับ
อเมริกานี่ก็มาเริ่มมาแล้วเหมือนกัน
ครับอืม
คำถามคือในทัศนะของคุณหมอผมถามเล่นๆคุณหมอคิดว่า
ครับ ครับ
สภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศ
ครับ
ส่งผลต่อการแพร่กระจายโควิดไหม
อ่า ผมคิดว่านะครับอันเนี้ยน่าจะมีส่วนอย่างมาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อากาศหนาวๆ
อืม
แล้วก็ชื้นๆหน่อยนะครับพวกเนี้ยจะมีทำให้ตัวเชื้อมันมีชีวิตอยู่ได้นานนานขึ้นและมีโอกาสการแพร่กระจายได้มากขึ้น
อืม อืม เหมือนที่คุณหมอบอกว่าเมอร์สมาอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยแล้วอยู่โอ้โหอยู่กันทนเลยแสดงว่าเมอร์ชอบร้อนใช่ไหมฮะโคโรนานี่ก็มาจากเมืองอู่ฮั่นมณฑลเหอเป่ยซึ่งในช่วง่ที่เกิดการเริ่มต้นการระบาดนี่ก็เป็นช่วงที่เขากำลังหนาวๆแฉะๆอุ้มฟูอุ้มฟูกันอยู่นะ
ครับ อะฮะ ครับ ครับ อะฮะ อะฮะ ใช หน้าหนาว ธันวา ครับ
เพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อุณหภูมิเขาอยู่ในระดับ0 องศา1
อืม ใช่ อา
องศา
ครับอืม
ซึ่งนี่คือสภาพที่เหมาะกับการแพร่กระจายของโควิด -19 นะครับ
ครับ
ทีนี้โอเค ผมถามคุณหมอในทัศนะส่วนตัวคุณหมอเนี่ยคุณหมอมองว่า
ครับ
วิธีการในการที่เราจะจำกัดการแพร่กระจายโควิด เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆจากผมจากคุณหมอจากคนรอบตัวเราเนี่ยเราควรทำไงอ่ะ
อะฮะ ครับ อันที่1นะครับเราก็ดูตัวเราเองก่อนว่าเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงบ้างไหม
อ่า
นะครับพื้นที่เสี่ยงถามว่าถ้าเราดูตามประเทศณปัจจุบันก็คือ1คือจีนล่ะนะครับแต่ในเมืองจีนเองเนี่ยเราอาจจะลึกลงไปหน่อยว่าเป็นพื้นที่ไหนบ้างที่มีการระบาดของโรค
ครับ อืม ครับ
1คือจีนนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของตัวเกาหลีใต้
อืม
อันที่3ก็คงจะเป็นญี่ปุ่นนะครับอันต่อมาก็คือน่าจะเป็นโซนอิหร่านละนะครับอ่าฮะ
อืม อ่า
อิตาลี สเปน
อากาศแบบเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ครับใกล้เคียงเลยช่วงนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเฮ้ยอิหร่านมันไม่น่าเกี่ยวเพราะอิหร่านมันอยู่ตะวันออกกลาง
อะฮะ ครับ อือฮึ อา
คุณผู้ชมฮะอิหร่านนี่แหละตัวหนาวตัวหนาวเลย
<chuckles> ครับ
ผมเคยไปอิรักนี่ผมเคยคิดว่านึกในใจ
ครับผม จะร้อนใช่ไหมครับ
มันจะต้องร้อนแน่ๆใครบอกคุณผู้ชมอิรักนี่แหละตัวหนาวเลย
ครับ อา ครับ
ฉะนั้นโอเคพอเราได้ยินว่าเป็นอิรักปุ๊บเนี่ยให้ทำความเข้าใจถูกก่อนว่าอิรักมันไม่ใช่เมืองร้อนนะมันเป็นเมืองหนาวแต่บังเอิญมันมีทะเลทรายเท่านั้นเอง
อะฮะ ครับ อือฮึ ใช่ก็ความแตกต่างอุณหภูมิระหว่างวันมันกว้าง
อ่าใช่
ครับอะฮะ
ตอนนี้เราเห็นละ
ครับ
จีนนี่แน่ๆญี่ปุ่นแน่ๆเกาหลีใต้แน่ๆโอ้โหประเทศยอดฮิตทั้งนั้นอิหร่าน
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ
ยุโรปมาละ
อืม
ผ่านการเดินทางไปประเทศพวกนี้ก็ต้องระวังตัว
โอเค อะฮะ ใช่ครับหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่ตัวเรา
อืม
การเข้าสู่ตัวของเราเนี่ยนะครับมันก็เข้าได้ทางระบบทางเดินหายใจซึ่งประกอบไปด้วย1คือจมูกนะครับอันที่ 2ก็คือช่องปากซึ่งมันจะไปเชื่อมต่อในคอเราอีกทีหนึ่งที่จะลงไปถึงปอดได้
ครับ อ่าฮะ ฮะ อ่า ลงปอดหมดเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องปิดของเราอย่างดีก่อนถึงแม้ว่ามันจะกันไม่100%ก็ตาม
อ่า
นะครับอันนี้
ก็ดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยว่างั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นกระแสสังคมที่รุนแรงมากก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยคุณหมอ
ครับผม อะฮะครับ
ในทัศนะของคุณหมอที่คุณหมอเป็นแพทย์เนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของหาซื้อง่ายละคุณหมอมีคำแนะนำอะไรไหมเรื่องหน้ากากอนามัย
อือฮึ อันดับแรกเรื่องหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับปกติเนี่ยเราก็ควรจะเลือกตัวอะไรที่มันกรองได้ก่อนนะครับทีนี้ตัวขนาดอนุภาคของตัวไวรัสตัวเนี้ยนะครับ
อืม ครับ
มันเล็กกว่า1ไมครอน คือมันเล็กกว่าฝุ่น
อืม
PM 2.5
อ่า
นะครับเพราะก็คือผ้าหรืออะไรก็ตามถ้าเราจะใช้ควรใช้หลายชั้นนิดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในตัวของร่างกายของเราเองเนี่ยมันก็จะมีตัวกรองโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นขนจมูกนะครับตัวน้ำมูกที่อยู่ด้านในของเราหรือตัวสารคัดหลั่งต่างๆที่อยู่ในนี้มันจะช่วยกรองและกันไปด้วยบางตัวเพราะจากเชื้อที่เคยเข้าไป
อ่า ครับ อ่า
100% นะครับมันก็จะเหลือลดลง
ครับ
อันที่2ก็คือต้องมีทหารในร่างกายของเราซึ่งก็คือเม็ดเลือดขาว
เออ
ซึ่งประกอบไปด้วยตัวนิวโทรฟิล
ครับ
ประกอบไปด้วยแมคโครฟาจประกอบด้วยตัว
อ่า
NK cell พวกนี้ครับจะเป็นตัวช่วยกำจัดเชื้อที่มันหลุดจากที่ส่วนจากส่วนบนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อ่า อ๋อ
วันหน้าที่ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้3ตัวนี้ที่จะเป็นพระเอกในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงครับผม
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำโอเคตอนเนี้ย
ใช่ ครับ
เรารู้แล้วว่าหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ อืม
หน้ากากอนามัยเป็นเรื่องจำเป็นคุณหมอบอกแล้วบอกว่า
ครับ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถปกป้องหรือป้องกันได้ 100% ก็ตามแต่
ครับ
อันดับที่2ที่คุณหมอแนะนำก็คือการดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเรายังไงให้สมบูรณ์
ใช่ครับ อะฮะครับ
คำถามง่ายๆก่อนที่เราจะไปต่อวันพรุ่งนี้เผื่อคุณผู้ชมชมรายการเสร็จจะได้วิ่งออกไปทำเลยว่าจะทำยังไงได้
ครับ ครับ
คุณหมอมีวิธีการแนะนำไหมครับว่าเราจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราด้วยวิธีการ
อ๋อ
ง่ายๆยังไง
โอเค ผักผลไม้ที่มีสีน้ำเงินสีม่วงสีฟ้าๆ
ครับ อ่า
ทานเข้าไป
ครับ
หรือผักผลไม้ที่มีเป็นโซนสีเหลืองๆสีส้มๆสีแดงๆให้ทานเยอะขึ้นหน่อย
มะละกอเนี่ยกินเข้าไป
อะฮะใช่ครับขมิ้นนะแกงที่เป็นใส่ขมิ้นทานได้นะครับมอลเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ทานเพิ่มขึ้นหน่อยก็ได้ครับ
ครับ อันสุดท้ายเลยอันสุดท้ายเลยเขาบอกว่ากินวิตามินซีเยอะๆช่วยได้อันนี้จริงไหม
โอเคครับผม วิตามินซีก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ครับ อันนี้ช่วยได้ครับ
โอเค คุณผู้ชมที่มีคำถามเพิ่มเติมฮะคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยนะคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ในรายการของเราได้นะฮะและแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้เวลาหมดแล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนครับวันพรุ่งนี้และตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยคุณหมอจงสวัสดิ์ยังอยู่กับเราตลอดทั้งสัปดาห์ครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของโควิด -19 กันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรประจำสัปดาห์ของเราฮะคุณหมอจงสวัสดิ์ครับนายแพทย์จงสวัสดิ์สองเมืองครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเช่นเคยฮะคุณผู้ชมฮะผู้สนับสนุนรายการของเราฮะผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรสกัดราเบนนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 10:30 ถึง 11:00 นทางช่อง New 18 ฮะเราจะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกันฮะผมอาจารย์หนุ่มพิมพ์ชนกปาลกวงศ์ณอยุธยานี่คือรายการ Discovery Health Tips ฮะผมยังอยู่กับคุณหมอจงสวัสดิ์ตลอดทั้งสัปดาห์นะติดตามชมให้ได้ฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ขนาดของโคโรนาไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่า1ไมครอน
ใช่
ซึ่งนั่นหมายความว่าเล็กกว่า PM
ใช่ครับ
2.5 เพราะ PM 2.5 มันมีขนาดเท่ากับ 2.5 ไมครอน
2.5 ใช่ครับ
มันเล็กกว่าเยอะเลย
เล็กกว่าครับ จุดที่มันจะมีการติดหรือปนเปื้อนของเชื้อมากสุดอยู่ระหว่างซอกนิ้วกับตรงเล็บฮะ เวลาเราเช็ดล้างทำความสะอาดเราก็คือเน้นตรงส่วนพวกนี้เป็นพิเศษ
นิว18